สวัสดีครับ จะจะไปดอยป่าคาครับ
ดอยป่าคาโอ้ไม่ใช่ทางนี้ครับ
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?
สวัสดีครับ Patipat Rider ครับ คลิปนี้รู้สึกว่าจะตัดยากเป็นพิเศษ เพราะว่ามันสวยไปหมดเลยไม่รู้จะเอาอะไรออกดี อยากจะใส่มันไปทั้งหมดเลย คงจะเป็นคลิปยาวอยู่ประมาณ สาม ชั่วโมง ก็ bye bye ดอยช้างไปต่อจากดอยช้างใช่ไหมผมก็นั่งดูโทรศัพท์ มีคนส่งพิกัดใหม่มาให้ เพราะจริงๆเราก็ยังไม่รู้เลยว่า เอ๊ะเราจะไปไหนดีอะไรอย่างเงี้ยพอมีคนส่งพิกัดใหม่มาให้เราก็อ่านดู เฮ้ยมันน่าสนใจเว้ย ที่นี่ชื่อดอยป่าคาแล้วส่งมาเป็นเว็บอะไรนะ ท่องเที่ยวรู้สึกน่าจะเป็นของ True มั้ง ในเว็บนะเขียนไว้บอกว่าเป็นหมู่บ้านชาวลาหูหรือหรือมูเซอร์ดำเนี่ยที่ยังคงความบริสุทธิ์ของความเป็นธรรมชาติอยู่ เราเห็นงี้แล้วก็เออเฮ้ยน่าสนใจว่ะอ่ะไปดอยป่าคาเราก็เปิดเว็บดูเลยจ้าใช่ไหมเขาก็จะมีพิกัดอะบอกเอาไว้ในเว็บเนี่ยพิกัดเนี่ยไปตามพิกัดเนี่ยถึงแน่นอนโอเคที่พิกัดจึ๊กปุ๊บเปิดเปิดไปเราขี่ตามไปเลยจ้าอ๋อพอเราพ้นจากดอยช้างมาเราก็เริ่มทำความเร็วได้เราก็วิ่งไปตามแมปเลยจ้าจากเชียงรายยิงตรงเข้าเชียงใหม่ตามเว็บไซต์ที่เขาบอกเอาไว้จิ้มตามแมปไปเลยจ้าขับไปสักพักหนึ่งจากดอยช้างยิงตรงไปอำเภอฝางก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรน่ะขับไปสักพักหนึ่งเอ๊ะทำไมยังไม่มีป้ายยังไงดีอ่ะสงสัยมันยังเป็นที่เที่ยวลับไม่มีป้ายแน่ๆอ่าเราก็ขับต่อไปมองโลกสวยโลกสวยขับไปเรื่อยๆเราขับไปอีกสักพักหนึ่งเฮ้ยนี่มันป้ายอุทยานต้องอยู่ในอุทยานแน่ๆเลยอ่าแน่นอนเลยขับไปต่ออ่าทีนี้ไปถึงป้อมเลยถึงป้อมเลยจ้าพอไปถึงป้อมปุ๊บสวัสดีครับผมจะไปดอยป่าคาครับ
จะไปดอยป่าคาครับ
ดอยป่าคาโอ้ไม่ใช่ทางนี้ครับ
ทางไหนอะครับพี่
นู่นทางที่ไปมันจะมีเออพี่มามาทางไหน
มาจาก
เชียงรายเหรอครับ
มาจากเชียงรายครับ
อ๋อพี่ต้องไปนู่นเข้าอำเภอฝาง
ต้องเข้าฝาง แต่ว่าเดี๋ยวใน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 แผนที่มันดันบอกว่าให้มาขึ้นไปตามทางนี้
ไม่ใช่ครับ
มันมันทะ
เขาลงมาหลายคันแล้ว
ฮะ
ถ้าดอยป่าคาเนี่ยท่องเที่ยวก็ต้องเอ่อเอางี้ดีกว่าเพื่อไม่เป็นการหลงเนาะถ้าพี่ไปตัวอำเภอฝางก่อน
ครับ ครับ
ไปอำเภอฝางพี่ไปตามเส้นทางที่แม่อายนี่ใช่ไหมครับแล้วก็ดิ่งไปที่อำเภอฝางเลย
ครับ ครับ
แล้วจะมีทางทางแยกเรื่องเมืองใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายมีจะมีไฟแดงแล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปตามเรื่องเมืองแล้วจะไปเจอไฟแดงอีกทีหนึ่ง
ไฟแดงตรงกลางอ่ะ
ครับ
ไฟแดงนั่นตรงกลางนั่นแหละ
ไปเจอไฟแดงอีกทีหนึ่งพี่ก็เลี้ยวเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
อืม
ใช่ครับ
ขวา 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 ตามขวา
ใช่
ใช่ครับ
ฮะ
ใช่
เขาก็บอกเลยเนี่ยหลงมาหลายคันแล้วครับพี่ เออแก้ไขด้วยนะครับเว็บไซต์ บ้านหัวนา
แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีจะมีทางเล็กๆขึ้นอ่ะไปถามตรงป้อมมันก็ได้
เดี๋ยวนะ เราลอง search ว่าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอาโอยาม่าใช่ก็ขี่ตามไปเลยจ้าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอาโอยาม่าตอนแรกในใจเขาคิดไว้ มันเป็นโรงเรียนสอนฝึกพวกทหารบวะอะไรอย่างเงี้ยยิงปงยิงปืนหรืออะไรอย่างงี้แบบคานพอเราเห็นป้ายม่อนปิ่นใช่ไหมก็นึกเลยเจ้าหน้าที่อุทยานที่เขาบอกทางเราอ่ะเอ้ยมาถูกทางแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่แน่นอนใช่แน่นอนรอบนี้ใช่แน่ๆพอขับขึ้นไปเอ้ยเส้นทางดีซึ่งในใจผมคิดว่าเอ้ยถ้ามันยังเป็นที่เที่ยวลับอยู่เนี่ยเส้นทางมันอาจจะอย่างกอเซโลเปล่าเอ้ยมันก็เอ้ยมันก็ไม่ถึงกับเส้นทางลับนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เนี่ยเขามี story เยอะแล้วก็ขี่ไปจนถึงโรงเรียนอาโอยาม่าคืออยู่ตรงปากทางเข้าหมู่บ้านเลยหมู่บ้านไม่ใหญ่เราก็ไปจอดอยู่ตรงหน้าโรงเรียนเลยนะ เล็งใช่บอกว่าที่นี่มองป้ายเห็นแล้วป้ายโรงเรียนอาโอยาม่า ก็เห็นหมาอยู่ตัวหนึ่งทำไมตัวมันใหญ่จังเลยวะ เล็งเข้าไปใกล้ๆแม่งไม่ใช่หมาหมู่บ้านนี้เลี้ยงหมูเหมือนหมา พอมาถึงจุดนี้ปุ๊บนะจะไปยังไงต่อวะ ซ้ายมือหมู่บ้านขวามือวัดแล้วจะไปไหนต่อวะ
อืม
เราก็มึนอ่ะมันไม่รู้ว่าจุดชมวิวอยู่ตรงไหนไม่รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนเลยไง search ก็หาอะไรก็ไม่เจอเลยอ่ะเราก็ไม่คิดจะเข้าโรงเรียนอาโอยาม่าอยู่แล้ว
อ่า
เพราะว่ากลัวว่าเขาเป็นสอนตำรวจตระเวนชายแดนยิงกันปุ้งปังปุ้งปังใช่ไหมเออแล้วก็ขับเข้าหมู่บ้านเลย
อ่า อ่า
มึนเข้าหมู่บ้านไปเลยจ้ะโอ้ยคือสภาพหมู่บ้านนี่คือชาวเขาแต๊ะๆเลี้ยงหมูเหมือนหมาเดินผ่านไปผ่านมาในถนน
อ่า อ่า
ลูกหมูน่ารักไงคว้าไว้สักตัวหนึ่งใส่กล่องติดหลังรถด้วย
โลมสองร้อยกว่า
<laughs> ไม่ไกลสุดหมู่บ้านแล้วพอสุดหมู่บ้านมันมีทางไปทางขวาแล้วก็ไปทางซ้ายเป็นสามแยกอีกมองไปทางขวาทางเป็นทางดินและออฟโรดและมองไปทางซ้ายก็เหมือนจะเป็นสำนักงานอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีประตูกั้นละ
อืม
เอาไงดีคิดได้แป๊บหนึ่งวกรถกลับคิดอยู่จะไปถามใครดีวะมีคนเขาเดินผ่านมาชาวบ้านผมก็สวัสดีครับแถวนี้จุดชมวิวจุดกางเต็นท์มีที่พักตรงไหนบ้างอะไรไหมครับชิจบรเจ้าบอกสิเจ้าอ๋อ ชาวบ้านที่นี่เขาพูดภาษาเขาไงภาษาละหูอ่ะ
อ่าเนี่ย
ต้องมีคนที่พูดภาษาไทยได้แน่ๆคิดถึงเลยโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนต้องสอนภาษาไทยทีนี้เป้าหมายเกิดขึ้นแล้วไปโรงเรียนเราก็เลยไปที่โรงเรียนอาโอยาม่าขี่ขึ้นไปเลยจ้า ตอนขับขึ้นมาก็แซงรถไอติมมานะผมก็เห็นรถไอติมเลี้ยวเข้าไปในโรงโรง โรงเรียนอาโอยาม่าเฮ้ยโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนกินไอติมเยอะกันขนาดนี้เลยเหรอคงไม่ใช่แล้วล่ะ <laughs> เราก็เลยเลี้ยวตามขึ้นไปไอตอนเราขี่รถขึ้นไปเนี่ยเหมือนเขาเรียกอะไรนะเหมือนตัวประหลาดอะ
ไม่ใช่
เด็กมองแบบ
สิ่งแปลกใหม่
เออเออสิ่งแปลกปลอมอ่ะเออเอาแปลกใหม่แปลกใหม่แล้วกันอ่าอ่า
แปลกใหม่ เออ
เด็กมอง ตะโกนมาพี่มีเงอไหมมีเงอไหม จอดข้างรถไอติมเดินไปถามครูครับ ครูพูดไทยชัดเลย
เออ
ชื่นใจมาก
สวัสดีครับ จะสอบถามว่าแถวนี้มีบ้านพักโฮมสเตย์อะไรอย่างนี้บ้างไหมฮะ
โฮมสเตย์ลงตรงนี้ค่ะหน้าโรงเรียนแล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นไปเลยค่ะ
ลงหน้าโรงเรียนแล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ มันจะอยู่ทางขวามือ
ก็ อ๋อเอ่อตรงนี้จริงๆแล้วเป็นโรงเรียนเด็กๆนี่แหละใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนี่เป็นโรงเรียน
คือพอผมเห็นป้ายอะตอนแรกผมคิดว่าโรงเรียนแบบตำรวจตระเวนชายแดนยิงกันปุ้งปังปุ้งปัง
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
มันเป็นตำนานเก่าๆครับตรงนี้โรงเรียนมันเป็นตำนานเก่าของฐานทัพอะไรทุกอย่างแหละ
<laughs> ฮะ อ๋อ อ๋อ คือเคยเป็นฐานทัพเคยเป็นอะไรอย่างนี้มาก่อนใช่ไหมฮะ
ครับ
อืมโฮมสเตย์ก็คือลงลงลงตรงนี้เลี้ยวซ้ายขึ้นขึ้นตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ แยกนี้เลยค่ะแยกหน้าโรงเรียนนี้เลยค่ะ
อาจจะเป็นฐานทัพของญี่ปุ่นมั้งเมื่อก่อน
อ๋อ อืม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 นั่นสินั่นสิสมัยสงครามโลก
ว่า โรงเรียนอาโอยาม่าไง
อ่าอ่าใช่อ่า อืมเด็กที่นี่ก็สนุกสนานกันดี อืม
พอถามครูถามอะไรเสร็จเรียบร้อยเราก็รู้แล้วอะไรอยู่ตรงไหนใช่ไหมอ่ะเราก็จะไปเลย
อ่า
ผมว่าอยากจะไปดูจุดชมวิวบ้านดอยป่าคา
อ่าอ่ะแล้วจริงๆอ่ะจุดชมวิวเนี่ยมันอยู่ในหมู่บ้านเลยไหม
นอกหมู่บ้าน
อ๋อ
มีสองจุด
อืม
จุดชมวิวที่เป็นสามร้อยหกสิบองศากับจุดชมวิวที่อยู่ในวัดไปที่อยู่ในวัด เพราะว่าใกล้โฮมสเตย์ที่เราจะไปพักเราก็ขับขึ้นไปที่จุดชมวิวที่วัดแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายวิวตรงนั้น ทีนี้เราจะไปหาที่พักก่อนแล้วบ่ายก็เริ่มจะแก่แล้วเราก็ลงจากวัดไม่ไกลนิดเดียว
อืม
เจอแล้วป้ายโฮมสเตย์ดอยป่าคาอ้าใจชื้นกูรอดละพอไปถึงโฮมสเตย์จอดรถอะไรเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมมองไปแม่งเฮ้ย ไม่มีคนเลยอะมองหาคนแล้วก็เดินหา
มีคนอยู่ไหมครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล
จะเช็คอินอ่ะจะพักคืนนี้แล้วเราจะต้องยังไงเจ้าของที่พักไปไหนอะไรเงี้ยเราก็เดินหาทั่วเลยนะ
ไปไหนกันหมดแล้วนี่ ไม่มีคนมาต้อนรับ แต่
ก็เจอพนักงานต้อนรับอยู่ตัวหนึ่งวิ่งเข้ามาเลย
มีหมามาต้อนรับเป็นยังไง ไปไหนกันหมดล่ะหึเขาไปไหนกันหมดอ่ะ เขาไปไหนกันหมดอ่ะ
เอ๊ะจะทำยังไงดีวะ อ่ะต้องโทร ต้องโทรเสร็จปุ๊บแล้วเราก็
อืม
search มันก็ขึ้นเบอร์มาก็โทรไปฮัลโหลครับพี่โฮมสเตย์ดอยป่าคาใช่ไหมครับที่ฝางใช่ไหมครับเออใช่ครับตอนนี้ไม่อยู่ครับตอนนี้ออกลงลงมาข้างล่างมาซื้อของอ๋อแล้วในไอ้นี่ไม่มีคนเลยเหรอในในโฮมสเตย์ไม่มีอ๋อไม่มีครับห้องเขาไม่ล็อกสักห้องเลยนะ
อืม อืม
เออ ห้องเขาไม่ล็อกสักห้องเลยนะ ผมก็เดินดูมันทุกห้องเลย
อืม
เฮ้ยเนี่ยห้องเนี้ยสวย
อ่า
คิดเองเออเองว่าเดี๋ยวจะพักห้องเนี้ยนั่งรอ
อ่า
สักพักหนึ่งก็มีเด็กมาเล่นที่โฮมสเตย์แก๊งนี้จะพูดไทยได้ไหมนะ เราก็เลยถามเข้าไป
พูดไทยได้ไหม ที่โรงเรียนสอนไหม สอน อ๋อ อ๋อ แล้วบ้านอยู่ตรงไหน
ป่าค่ะ
อยู่ป่าคาเหรอ อ๋อ อยู่ตรงนู้น
พักหนึ่งคุยกันเสร็จแป๊บมันก็มีคำหนึ่งที่ได้ยินมาจากที่โรงเรียนพี่มีเงอไหม พี่มีเงอป่ะ
พี่งูไม่มีเหรอ
อะไรคะ
งูไม่มีเหรอ
ไม่มีทำไมหรอ
เจ็ดหน่อย
<laughs> ตอนแรกไม่ได้สนใจไงตอนแรกไม่ได้สนใจเอ๊ะมีเงิน มีเงินทำไม มาก็ต้องมีเงินสินะแต่ว่าที่อยู่ในตัวนะตอนเนี้ย ผมเหลือแบงค์ร้อยอยู่ใบ พี่เหลือ ไม่ไม่มีอ่ะไม่มีเงินอ่ะเงินไม่ได้ติดมาลืมกดตังค์มาด้วยก็กะว่าจะมาวัดเอาตรงนี้ว่าจะเดี๋ยวขอโอนได้ไหมซึ่งเดี๋ยวนี้ที่ไหนที่ไหนมันก็โอนได้หมดยันค่าน้ำมันแล้วผมได้ไม่พกเงินสดแล้วไง
อ่าแต่ไม่ได้พูดยาวขนาดนั้นใช่ไหม
เออ ใช่
อ่า
ผมก็บอกไม่มี
อ่า
ผมบอกไม่มีแค่นั้นแหละ ว้าไม่มีเงินมาคูด้วยแหละปาดิกา ไปเลยเฮ้ย รู้สึกไรค่ะ
สื่อสารตรงไง
<laughs> โดนเด็กเทอะ <laughs> ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ไงสงสัยคงประมาณว่าแบบมีทริปบิ๊กไบค์มาแจกของแจกอะไรเด็กบ่อยๆ
เป็นส่วนใหญ่เป็นส่วนใหญ่
น่าจะเป็นเช่นนั้น หลังจากโดนเด็กเทก็นั่งรออยู่คนเดียว รอกันต่อไปรอชม อี พี ต่อไปกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาด อี พี ต่อไป